ห้า วิธี ถ้าเจอแม่สามีปฏิบัติตัวไม่ดีกับเรา หนึ่ง. ถ้าเจอแม่สามีพูดจาไม่ดีกับเรา แม่แม่รู้ไหมคะ ถ้าแม่แม่เจอแบบนี้อย่าเพิ่งสวนกลับทันทีนะคะ ลองใจเย็นๆ แล้วตอบกลับด้วยคำที่สุภาพ เพราะมันจะช่วยลดการปะทะ และก็ยังจะรักษาหน้าให้ทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ สอง. ถ้าแม่สามีเปรียบเทียบเรากับคนอื่น ถ้าแม่แม่เจอแบบนี้ สิ่งที่แม่แม่ต้องควรทำเลยนะคะ เราต้องย้ำกับตัวเองเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร พูดกับแม่สามีด้วยเสียงที่นุ่มนวลไปเลยนะคะ หนูอาจจะไม่ได้เหมือนคนนั้นก็จริงค่ะ แต่หนูก็พยายามเต็มที่นะคะแม่
สาม
ถ้าแม่สามีตำหนิเราเรื่องการเลี้ยงลูก แม่แม่อย่าเพิ่งรีบโกรธนะคะ แม่ลองเลือกฟังแล้วก็เลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ค่ะ ส่วนไหนที่ไม่ใช่เราก็ปล่อยผ่านไปบ้าง เราจะได้ไม่ต้องไปแบกคำพูดของเขาเอาไว้จนเราเครียด สี่. ถ้าแม่สามีไม่ให้เกียรติเราต่อหน้าคนอื่น ถ้าแม่แม่เจอแบบนี้นะคะ ทางที่ดีที่สุดแม่เก็บเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วหาจังหวะคุยเป็นการส่วนตัวกับเขา บอกความรู้สึกของเราไปตรงๆค่ะบอกแบบสุภาพจะได้ทำให้เขารู้ค่ะ ว่าเราก็มีจุดที่ไม่ไหว และ ห้า. หากเจอแม่สามีจู้จี้จุกจิกกับทุกเรื่อง วิธีก็คือแม่เว้นระยะห่างกับเขาเล็กน้อย ไม่ต้องเข้าไปใกล้เขาทุกเวลา รักษาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาแบบพอดี เพื่อให้ตัวเราเนี่ยสบายใจขึ้น หาก ห้า ข้อนี้โดนใจ แม่เจี๊ยบฝากแม่แม่เคาะใจคอมเมนต์และกดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ดูย้อนหลังด้วยนะคะ